ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand เองนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพามาหาเพชรมูลค่า 36,970 เพชรเลย เพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับโคตรสุดพี่บอกเลยว่าคลิปนี้โคตรสุดสำหรับใครที่หาเพชร Free Fire อยู่มาดูคลิปนี้ได้ฟรีแน่นอนนะครับผมแล้วก็พี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับแจกเพชร Free Fire ฟรีๆนะครับมูลค่า2รางวัลเน้นๆหนักๆเลยนะครับพี่แจกทุกคลิปนะครับนำคลิปที่ลงเมื่อวานมาสุ่มแจกนั่นเองนะเราไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับมาเพื่อการเสียเวลาเนาะมีทั้งหมด231คอมเมนต์เลยนะครับมาที่ลงเมื่อเช้านะคลิปที่ลงเมื่อเช้านะครับผมอันนี้ไม่ได้นะครับผมมา อ่ะคนต่อไปครับผมคนต่อไปโอเคเป็นน้อง OPP 2นะครับผมชื่อจะยาวเลยนะครับผมนี่นะครับมาเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะจ้าน้องชายนะครับผมปึ๊บ เข้าสู่ระบบนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับ SP ตบบอสนั่นเองนะครับมา โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอไปเอารหัสบัตร Garena มาก่อนปั๊บนี่ใส่ให้เลยดูโชว์เลยนะครับนี่เรียบร้อยนี่เป็นไงเรียบร้อยนะครับสำหรับน้อง FT ตบบอสนั่นเองได้รับ68 diamond ไปฟรีแล้วนะครับมาดูคนต่อไปกันเลยนะครับผมคนต่อไปเพิ่มคนต่อไปคือเป็นน้องนี่โฟซ่า FF นั่นเองนะครับนี่มีชื่อ Facebook นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้คือจะเอาไปเติมเสียงสูงนะครับผมจัดไปน้องชายพี่เติมให้ฟรีๆเลยนะครับผมนี่สำหรับน้องที่ทำถูกกติกาเท่านั้นใครที่ทำถูกทำไม่ถูกกติกาก็อย่าลืมฟังกติกาที่พี่บอกดีๆนะครับผมเป็นน้อง VOX นะครับนี่มิกกี้อะไรสักอย่างนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมไปเลยสำหรับคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูเดียวไม่ที่เฟซลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยนี่เลยนะจ๊ะสำหรับน้องVOX นั่นเองนะครับผมก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมเนาะอ่ะโอเค อ่ะเราเข้ามาสู่ในเกมมันต่อนะครับก็วิธีนี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆเลยสำหรับการหาเพชร Free Fire นะครับลงทุนแค่10 บาทย้ำว่า10 บาทได้รางวัลใหญ่ 36,970 เพชรฟรีๆโอ้โหโคตรคุ้มแค่ motherfucker นะครับผมแล้วก็คืนนี้นะครับคืนนี้มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นชุดตัวนี้นะที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับ GM ได้เอามาคืนนี้แน่นอนนะครับไม่เที่ยงคืนก็ตีสี่ไม่ตีสี่ก็4 โมงเช้าหรือเที่ยงนั่นเองนะครับเวลาเดิมสำหรับกิจกรรมที่จะเข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมนะรอกันได้เลยเตรียมเพชรไว้กันได้เลยใครที่ยังไม่ได้เพชรฟรีๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะนะครับผมมาโอเคก่อนจะไปหาเพชรกันนะครับก่อนจะไปหาเพชรกันมูลค่า10 บาทได้เพชรเยอะๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูท่าทางใหม่ก่อน เด็ดกว่าท่าปักธงเลยนะครับมีท่าวิดพื้นด้วยนะครับจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับ พี่พามาดูในส่วนท่าทางแรกนะครับมา เป็นไงพึบนั่งรถโอ้โหโคตรเท่ เฮ้ย โคตรแก้มมาดูดิ ให้ดูใหม่ทีให้ดูใหม่ทีปุ๊บเสกรถมาปุ๊บนี่โดดขึ้นปุ๊บแล้วก็หมุนฟึบเป็นไงฮี่โคตรเท่ดูดิปุ๊บแล้วใส่หัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเท่เฮ้ย ก็คือท่าทางนี้นะครับก็อยู่ในส่วนเซิร์ฟ Advance นั่นเองนะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟจริงเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมอันนี้พี่เมย์มารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับผมนะ นะครับก็เท่มาดูในส่วนท่าทางต่อไปเป็นท่าทางอะไรนะครับก็เป็นท่าทางหมัดไฟนั่นเองนะครับผมก็โคตรเท่ดูดินะครับผมเป็นหมัดไฟที่มาใหม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Advance นั่นเองนะครับโคตรแจ่มดูดิปึ๊บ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 ดู นี่ประมาณนี้นะครับนี่มีชกให้ดูด้วยเป็นไง โคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหมัดไฟนะครับผมแล้วก็ในส่วนท่าทางต่อไปเป็นท่าทางอะไรเอ่ยมาดูกันอือหือเป็นท่าทางแบบเพลงแดนซ์นะครับนี่นะปึ๊บปึ๊บโยกไปโยกมาปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮึบฮึบฮึบ หมัดโอ้โหปิดท้ายด้วยหมัดครับผม โคตรเท่เฮ้ย นี่แต่ท่าทางแบบสุดๆแต่จริงๆนะครับ มาดูท่าทางต่อไปกันบ้างท่าทางนี้พี่บอกเลยพี่โคตรชอบจริงๆท่าทางนี้พี่โคตรชอบเลยมันเป็นท่าทางแบบอธิบายไม่ถูกมาดูกันดูมันเป็นหมัดสีม่วงสองมือแล้วชูขึ้นฟ้านะครับแล้วก็หมัดลงดินแล้วก็มีมังกรออกมาดูดิ โคตรเท่ แล้วแบบ เอฟเฟกต์คือเวลายังไงล่ะถ้าสมมุติเราไปกดเอฟเฟกต์ในเกมปกติเราเนี่ยเวลามันจะกลับแบบก่อนจะสุดท่าทางอ่ะมันจะแบบฟึบเหมือนติด bug นิดนิดนะครับผมแต่ที่อัปเดตใหม่เนี่ยคือท่าทางก่อนจบมันจะเป็นท่าทางแบบสะบัดหน้านะครับผมสะบัดหน้าเหมือนให้ smooth มากขึ้นนะครับดูดินะครับผมแบบเดี๋ยวพี่ให้ดูใหม่ปั๊บปั๊บปั๊บดูหน้าตานะดูตรงแขนนะเห็นไหมจะ smooth ขึ้นนะครับผมท่าทางจะ smooth แบบ เข้ากับจังหวะมากขึ้นนะครับเอาง่ายๆคือ smooth นั่นแหละนะครับมาดูท่าทางต่อไปกันบ้างนะครับผมท่าทางนี้ท่าทางอะไรเอ่ยอึ๊บเย็ดแค่ดูดิ นี่นี่เป็นเหมือนเลือกเข้ามานะครับนี่มีสายหัวแบบ พี่โคตรชอบว่ะจริงๆพี่โคตรชอบเลยบอกคำเดียวว่าโคตรชอบ very good จริงๆท่าทางที่มาใหม่นะครับแล้วก็อีกท่านึงมาดูกันปึ๊บไอ้ท่าทางยึดพื้นนี่พี่โคตรชอบไง มือเดียวครับผม <laughs> ที่สุดไปไหนวะ มือเดียว สุดจริงๆดูดิ นี่นิ้วเดียวด้วยนะนิ้ว มือเดียวไม่พอนิ้วเดียวนะครับผมนิ้วเดียว โอ้โหยอมพี่เขาจริงๆนะครับผมโอ้โหท่าทางนี้เข้ามาใหม่นี่สุดจริงๆแล้วก็มาดูท่าทางนี้บ้างท่าทางอะไรเอ่ยนี่เตะปุ๊บฟาดหัวปุ๊บกระโดดเตะปุ๊บเป็นไงปุ๊บนี่มีหมัดด้วยเย็ดแค่ what the fucker โคตรเอาอ่ะดูท่าต่อไปครับผมหมดยังหมดละประมาณนี้นะครับก็หลายท่าอยู่เลยทีเดียวนะครับก็หลายท่าอยู่เลยทีเดียวโอ้โห สุดจริงๆบอกคำเดียวว่าสุดจริงๆนะครับสำหรับท่าทางที่เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟ Advance นะครับก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไทย เร็วๆนี้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็เปิดให้ทดลองอยู่นะครับมีส่วนในกิจกรรมท่าปักธงด้วยที่พี่รีวิวไปนะครับเตรียมเพชรไว้เลยนะครับพี่เนี่ยเริ่มเตรียมเพชรแล้วนะครับผมเริ่มสะสมเพชรไว้แล้วนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้เพชรคุ้มๆราคาถูกๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยย้ำว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยพี่เปิดร้านค้านะครับ Big Shop นะครับเว็บเติมเพชรที่ดีที่สุดในประเทศไทยและถูกที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับมีแถมเพชรฟรีๆด้วยนะครับบางโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นหมดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับที่แถมเพชรนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆทำแถมในร้านค้าร้านนี้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ย้ำว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับมีแถมเพชรฟรีๆด้วยนะครับเครดิตหน้าเพจเลยนะครับผมมาโอเคมาเดี๋ยวพี่พาไปหาเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมก็ ใช้แค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับลุ้น 30,000 เอ้ย 30,000เลย6,970 เพชรเลยนะครับมาดูกันนะครับผมโอเคนะเป็นเว็บนี้เลยนะครับเว็บเติมฟรี .com นั่นเองนะครับถือมาเลย10 บาทย้ำว่าถือมาเลย10 บาทนะครับตอนนี้พี่มีเครดิตอยู่500นะเข้ามาที่แรกเนี่ยก็ให้เข้ามาฝากถอนนะครับเราจะฝากเติมเงินนะครับ True Wallet เบอร์นี้นะครับใส่เลขอ้างอิงเข้าไปกดยืนยันเข้าไปครับผมจากนั้นเครดิตก็จะเข้าแบบนี้เลย500เครดิตนะครับผมใครเติมเยอะก็ได้เยอะแต่พี่ลงทุน500พอนะครับจากนั้นกดเข้ามาที่เล่นเกม นะครับก็จะมีเกมให้เลือกมากมายเลยนะครับดูดินะครับผมแต่พี่เล็งไปเกมนี้นะครับผมนี่ลุ้นรับแจ็คพอตเพชร Free Fire นั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งที่ปั๊บนี่นะครับรายละเอียดก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมจาก20เพชร20เพชรนี่ก็คือเกลือจัดนะครับเกลือจัดเลยนะครับแต่ว่ารางวัลใหญ่ 36,970 เพชรเลยโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะดูดินะครับเว็บนี้ออกง่ายจริงๆนะครับมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มเลยดีกว่านะครับว่าจะออกง่ายจริงหรือเปล่านะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับใครที่อยากเล่นแบบนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครั้งแรก ก็คือหมุนครั้งละ10เครดิตหรือครั้ง10 บาทนั่นเองนะครับผมมาโอเคไปต่อครับผมไปต่อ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 ต้องมาแล้วแหละ รางวัลใหญ่ต้องมาแล้วรางวัลใหญ่ต้องมาแล้วเฮ้ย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  จริงดิ2 ครั้งเฮ้ย เวอร์ไปปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มันเวอร์ไปหรือเปล่าเฮ้ย พี่กด2 ครั้งเองนะเฮ้ย โอ้โหเครดิตจาก500ดูดิกำไร400เครดิตแล้วอะเฮ้ยกดอีกทีนึงเอาไป โอ้โหจะสุดไปไหนวะเนี่ยเฮ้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 ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือนะไม่เกลือนะไม่เกลือนะ68ได้อยู่นะ ได้อยู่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 เฮ้ยสักอีกทีสักที บักหรือเปล่าวะบักหรือเปล่าวะเฮ้ยอีกสักทีดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ517เพชร โอ้โหเครดิตไป1,600แล้วครับผมเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกลือครั้งแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าเราถือได้รางวัลใหญ่ไปแล้วนะสุ่ม2 ครั้งออกเฮ้ย เวอร์ไปไหมเวอร์ไปไหมเวอร์ไปไหมครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครั้งที่2 เย็ดแค่36,970 เพชร เฮ้ยเครดิตพี่แม่งไป2,600แล้วอ่ะเฮ้ย กำไรแม่ง 2,000 เครดิตเย็ดแค่ โอ้โหโคตรเอาเว็บเนี้ยนะครับจากนั้นถ้าเราพอใจแล้วนะครับถือว่าได้กำไรแล้วเราก็มาที่ฝากถอนแล้วก็ถอนเป็นเงิน wallet ออกมาเลยนะครับนี่ก็จะมีให้เลือกเลยนะครับผมก็คือ50 100 300 500 1,000สมมติพี่ถอน 1,000 ก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์ wallet เข้าไปนะครับผมนี่เลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันทำรายการเงินก็จะเข้าไปใน True Wallet ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะเข้าใจกันง่ายแล้วก็1เครดิตเท่ากับ1บาทเลยนะครับผม1เครดิตเท่ากับ1บาทเลยนะครับถ้าเราถอนมา 2,000 อย่างเงี้ยเราก็ได้ 2,000 บาทนะครับถ้าเรามาเติมเพชร 2,000 บาทใช่ไหม ถ้าเรามาเติมเพชร 2,000 บาทโอ้โหได้ประมาณ 5-6 พันเพชรเลยนะครับโอ้โหสุดจัด ก็คือเว็บเนี้ยนะครับผมก็คือให้เราสะสมเครดิตนั่นเองนะครับไม่ใช่สะสมเพชรนะ จำนวนเพชรเนี่ยก็คือ เป็นจำนวนรางวัลแล้วก็มาสะสมเครดิตแลกเครดิตเป็นเพชรนั่นเองนะเข้าใจง่ายๆพี่สุ่มแค่เนี้ยออกละ โคตรไว นะประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับมาสอนกันง่ายๆเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับย้ำว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปจะออกง่ายที่สุดนะครับต้องคลิกลิงก์พี่เท่านั้น นะครับผมนะ ลิงก์อื่นไม่มีละลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยไม่ต้องไปค้นหาให้ยากคลิกลิงก์พี่จบครั้งเดียวกดสมัครแล้วกดเล่นได้เลยนะครับเติมเครดิตก่อนนะครับก่อนเล่นนะครับผมพี่ลงทุน500แม่งได้ 2,000 กว่า ได้กำไร 2,000 นะโคตรสุดอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ